พระพุทธรูปโบราณคุณครูตุ้ย นะอายุเท่าที่ดูจากข้อมูลก็น่าจะ สร้างประมาณรัชกาลที่สองถึงรัชกาลที่สี่ องค์เนี้ย ได้มาแบบ ไม่รู้ว่าเป็นพระเก่า คนที่เอามาถวายก็ไม่รู้ว่าเป็นพระเก่า เจ้าของนี่เขาเก็บไว้ที่บ้านเขาที่อุดรเนี่ยอยู่บ้านเขาในสี่สิบห้าปี อยู่ในห้องพระแล้วก็หวงพระมาก เป็นคนสะสมพระ ทีนี้พอเขาเสียชีวิตไปแล้วก็มีพระ ทรงใหญ่เนี่ยพระบูชาองค์ใหญ่รุ่นใหญ่เนี่ยสามองค์ ก็ องค์หนึ่งเอาไปไว้วัดวัดป่าบ้านจิก อุดรแล้วเนี่ย แล้วก็อีกองค์หนึ่งไปไว้บ้านญาติเขาที่เราที่ที่ท่านตารู้จักเนี่ยองค์เล็กแล้วก็องค์นี้องค์เขาว่าน่าจะเป็นไซส์กลางแต่เขาว่าสวยที่สุด องค์นี้เดี๋ยวทานข้าวแล้วถ้ากลับมาอีกทีมาดูใกล้ๆสวยจริงๆเดี๋ยวจะเอาล็อกเก็ตให้ด้วย ล็อกเก็ตรู้สึกหลวงปู่คำบ่อเนาะเมตตาให้นั่นแหละ ถ้าเราเชื่อเรื่องความ ไม่มีอะไรเป็นสิ่งบังเอิญในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญของหลวงปู่ขาวอนาลโย ตามประวัติท่าน ท่านไปเจอพระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่ในถ้ำ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลอาจารย์รู้จักเนาะ ทีนี้ท่านก็ จิตท่านคล่อง มีแต่อยากจะกลับไปบูรณะ ไปซ่อมพระพุทธพระพุทธรูปองค์นั้นน่ะ สุดท้ายหลวงปู่มั่นก็เลยเฉลยบอกว่า คือความที่จิตท่านเป็นมันมันคงไปเกี่ยวไปคล้องมันคิดไปถึงแต่จะไปซ่อมพระพุทธรูปอ่ะหลวงปู่มั่นอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าท่านขาวก็ท่านนั่นแหละทำมาน่ะหล่อมาน่ะเห็นไหมมันมีเหตุมีผลหมดหลวงปู่ครูบาอาจารย์บอก แม้แต่ไล่มันตั้งแต่พระพุทธเจ้าเลยบอกไม่มีอะไรเป็นของความบังเอิญทั้งนั้นในโลกใบนี้ถ้าเราไปอยู่ศาสนาอื่นเขาก็ว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่จริงๆมันคือหลักของเหตุและผลหมดเลย ศาสนาพุทธเราถึงเป็นศาสนาที่ ไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเขาถึงยอมรับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยศึกษาวิศึกษาพุทธศาสตร์เข้าไปต้องยอมรับเพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นหลักเป็นหลักเหตุหลักผล เมื่อมีเหตุนี้จึงมีผลแบบนี้ถ้าเป็นภาษาวิชาปัจจุบันก็คือวิชาตรรกวิทยา logic เนี่ยวิชาตรรกวิทยาคณะรัฐศาสตร์เรียน เมื่อรถมีล้อ รถจึงวิ่งได้อย่างเงี้ยเป็นเหตุเป็นผล เหมือนกันเวลาเราสวดมนต์เนี่ย มันจะมีบทหนึ่งเรียกว่าปัจจัยการเมื่อมีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เมื่อมีตัณหาความอยากย่อมมีการกระทำซึ่งซึ่งกรรมเช่นเราอยากจะไป ได้ของสิ่งนั้น กิเลสจิตก็คิดมาต้องไปเอาจะเอาด้วยวิธีไหนก็ไปเกิดเป็นกรรมขึ้นมาแล้วถ้าเอาด้วยวิธีมิจฉาวิธีที่ไม่ถูกก็คือไปขโมย ถ้าเอาวิธีที่ถูกก็ต้องเหนื่อยดิ้นรนเช่นเราไปชอบผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายเป็นเป็นผู้หญิงไปชอบผู้ชายคนนั้น จิตมันมีตัณหาขึ้นมาความอยาก กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาความอยากเป็นเหตุให้ทำให้สร้างกรรมต่อเมื่อมีกรรมการกระทำออกไปก็เป็นวิบากวิปากะก็คือเป็นผลต่อไปเช่นท่านตาลเดินไปตีหัวน้าจุน นี่การกระทำทางกายเกิดวิบากแล้วณจุดเกิดความเครียดแค้นแล้วเป็นวิบากกรรมต่อไปเพราะฉะนั้นเป็นเหตุเป็นบ่วงโซ่อยู่เงี้ยการเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นลักษณะนั้นถ้าเราศึกษาคำสอนในทางพุทธศาสนาหลวงปู่มั่นบอกว่าการเวียนว่ายตายเกิดของเรานะเปรียบเหมือนมดแดงไต่ขอบกระด้ง มันก็จะวนอยู่เงี้ย ขึ้นมั่งสูงมั่งต่ำมั่งวนอยู่เนี่ยนะถ้าเราไปศึกษาในพระไตรปิฎกนี่ไปเรียนบาลีอยู่วัดสูงแคนประมาณสองปีแปลเรื่องในพระไตรปิฎกนะ ในในพระไตรปิฎกมีกล่าวถึงเรื่องหนึ่ง จิตดวงเดิมเดียวดวงเดียวกันเหมือนกับเราเนี่ยแหละแต่ว่าชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์ ชาตินี้ไปเกิดเป็นสุนัข อีกชาติหนึ่งถัดไป อีกชาติหนึ่งขึ้นไปเป็นเทวดา จิตดวงเดิมเนี่ย เป็นยังไง ชาตินั้นผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อนายโกตุหริกะ ให้ท่องยังจำจะไม่ได้เลยโกตุหริกะชื่อนายโกตุหริกะ เขา มีลูกอ่อนๆก็เลยอุ้มลูกอ่อน หนีความแห้งแล้งอดอยากในเมืองหนึ่งเพื่อที่จะข้ามไปอีกเมืองหนึ่ง ในในตำรับตำราประมาณว่าเป็นทะเลทรายเป็นที่แห้งแล้งกันดาร ทีนี้ระหว่างอุ้มไปก็ผลัดกันเปลี่ยน อุ้มลูกน้อยอ่ะเธออุ้มมั่งฉันอุ้มมั่ง เดินไปถึงประมาณอ่ะสมมุติว่าหนึ่งในสามของทะเลทรายเนี่ย ภรรยาเป็นคนอุ้มอยู่ตัวเองเดินตามหลังก็นึกในใจโอ้ไม่รอดแน่ เหลือระยะทางอีกขนาดจากนี่ไปจนกว่าจะถึงฝั่งอีกเมืองนึงเนี่ยยังไงก็ตายถ้าอุ้มลูกไปอย่างเงี้ย ลูกก็ต้องตายแน่ๆแล้วเราก็จะตายไปด้วยเพราะเมื่อย ก็ตัดสินใจว่าจะทิ้งลูกนี่จะเล่าให้ฟังอยู่ในพระไตรปิฎก ก็ตัดสินใจว่าจะทิ้งลูกก็พอถึงคิวตัวเองเป็นคนอุ้มภรรยาอุ้มเมื่อยแล้วตัวเองก็มาอุ้มแทนแล้วก็หลอกปล่อยให้ภรรยาเดินไปไกลๆก่อนตัวเองก็หาหลบลี้เข้าข้างทางมั่งแล้วก็เอาลูกทิ้ง ทิ้งไว้ข้างทางหรือลูกอ่อนๆเดินไปจนไกลเมียก็ไม่ได้สนใจคิดว่าผัว ต่างคนต่างเหนื่อยมุ่งหน้าไปอย่างเดียว จนไปถึงที่พักตรงกลางทะเลทรายถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็โอเอซิสอะไรเงี้ย ก็บอกเอ้าแล้วลูกไปไหนอ่ะโอ้ทิ้งไว้นู่น โอ้เมียโวยวายใหญ่เลยป่านนี้ตายไปแล้วไกลขนาดเนี้ย สุดท้ายลูกก็เสียชีวิตลูกอ่อนแก จนข้ามมาสองคนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของอีกเมืองหนึ่ง เมื่อยเหนื่อยมากเลย นอนกำลังห่อแพกแพกแพกกำลังจะขาดใจตาย ไปนอนอยู่ บ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีคนนั้นเขาเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง เศรษฐีรวยมาก เขาเอาข้าวมัทุปายาตข้าวมัทุปายาตก็คือข้าวชั้นเลิศในสมัยอินเดียครั้งพุทธกาลคือข้าวหุงด้วยน้ำนมน้ำนมโคแต่มีขั้นตอนละเอียดมากเลยไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเอานมโคมาหุงนะต้องเอานมของวัวตัวนี้ออกลูกมาไล่เป็นลำดับหลายชั้นสรุปก็คือว่าเป็นข้าวที่ เลิศมากเป็นอาหารชั้นเลิศมาก เศรษฐีคนนี้ก็กินข้าวมัทุปายาตเนี่ยมัทุแปลว่าน้ำผึ้ง นะก็คือข้าวที่เจือด้วยนมเจือด้วยน้ำผึ้ง กินไปก็ โยนให้สุนัขกินไปด้วย สุนัขตัวเองไอ้ผู้ชายคนนี้กำลังนอนจะตายเนี่ยมองเห็นเศรษฐีกำลังป้อนข้าวสุนัขข้าวมัทุปายาสจิตนึกในใจเจเจ โอ้เรานี่เป็นมนุษย์แท้ๆยังไม่มีวาสนาขนาดสุนัขของเศรษฐีเลยในระหว่างคิดครูตุ้ยจิตขาดปั๊บเลย จิตจิตออกจากร่างขาดใจพอดีจิตคิดช่วงนั้นน่ะ จิตพุ่งเข้าไปอยู่ในท้องสุนัข ไปเกิดเป็นสุนัขนี่เนี่ย เห็นไหมนี่นี่อยู่ในอยู่ในพระไตรปิฎกจะเถียงได้ไงจิตดวงเดิมเนี่ยแหละไปเกิดเป็นเป็นลูกสุนัขพอเป็นลูกสุนัขเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าบุญอีกเศรษฐีคนเนี้ยเขาเป็นโยมอุปถากของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ทุกวันพระปัจเจกพุทธเจ้าจะต้องมาบิณฑบาตที่บ้านสุนัขตัวนี้มันก็ตามพระปัจเจกพุทธเจ้ากลับวัด มันก็กลับไปบางทีมันก็ไม่กลับบ้านมันก็อยู่วัดเลยเงี้ยเช้ามามันก็ตามเข้าหมู่บ้านระหว่างตามมามันก็เห่างูเห่าสัตว์ร้ายต่างๆ พอเข้ามาถึงในหมู่บ้านมันก็เห่าเรียกคนให้มาใส่บาตร มันใช้ชีวิตความเป็นสุนัขของมันเนี่ย จากชาติที่มันเป็นคนตายตรงนั้นน่ะกี่ปีไม่ทราบ บุญที่เห่า ไล่สัตว์ร้ายบุญที่เห่าบอกคนทั้งหลายให้มาใส่บาตรพระปัจเจกไปเกิดเป็นเทพบุตรองค์หนึ่งชื่อว่าโคสกะเทพบุตรนั่นดูสิจิตดวงเดิมเลยเห็นไหมน้องสะออนจิตดวงเดียวเนี่ยที่เป็นนามธรรมเรามองไม่เห็นเนี่ยแต่มันมีเราหลับตาดูความรู้สึกเราเนี่ยมันไม่ได้ดับไปด้วยเวลาร่างกายเราตายไปไอ้ความรู้สึกที่เรานั่งดูเฉยๆเนี่ยมันยังอยู่ เนี่ยพลังงานมันไม่มีวันสูญหายเราเรียนวิทยาศาสตร์พลังงานจนพลังงานสัตว์พลังงานพลังงานสัตว์พลังงานความร้อนพลังงานเสียงมันยังอยู่เหมือนเดิมเลยเสียงที่หลวงพี่เปล่งออกไปเสียงที่พระเจ้าเปล่งยังอยู่นะมันอยู่ในระบบธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้สูญหาย มันไม่มีวันสูญหายจากโลกสสารไม่มีไม่มีวันสูญหายจากโลกใครเรียนวิทยาศาสตร์นั่นแหละเหมือนกัน จิตเหมือนกันมันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งซึ่งมันไม่สูญ มันก็ย้ายที่ไปเกิดเรื่อยเหมือนมดแดงไต่ขอบด้งที่หลวงปู่มั่นบอกอะชาตินี้เกิดสูงมั่งต่ำมั่งแล้วแต่นะทีนี้ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภการเกิดขึ้นเป็นมนุษย์เป็นสมบัติที่ได้มาโดยยากกิจฉังสัทธัมมัสสวนังการมีโอกาสได้ฟังคำสอนในทางพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากเพราะอะไรก็ไอ้จิตดวงนี่แหละที่มันวนเวียนแบบเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังน่ะ มันก็คืออันเดียวกับเราเนี่ย โอกาสที่มันจะมาอยู่ในร่างกายของคุณครูตุ้ยน้าไก่น้องๆสะออนเจเจหรือพวกเราทั้งหลายที่จะมาอยู่ในร่างกายของความของเนี่ยมีหัวมีศีรษะมีแขนมีที่เรียกในสมมุติบัญญัติของโลกว่า human ภาษาอังกฤษภาษาไทยว่ามนุษย์เนี่ยมันยาก มันต้องสร้างเหตุปัจจัย ระดับหนึ่งพระพุทธเจ้าใช้คำว่าศีลห้า กับกุศลกรรมบทสิบอย่าง อ่ากุศลกรรมบทสิบอย่างมีอะไรบ้าง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ยไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบไม่คิดอยากโลภได้ของเขาไม่คิดพยาบาทปองร้ายทำความเห็นให้ถูกต้องเที่ยงตรงตามพระพุทธเจ้าสอนทำได้สิบข้อเนี้ยกำลังบุญตรงเนี้ยกับศีลห้าตัวเองส่งจิตดวงหนึ่งเข้าไปอยู่ในครรภ์ของสัตว์ชนิดหนึ่งเรียกว่ามนุษย์ เห็นไหม คนที่เข้าไปรู้ตรงนี้ได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นด้วย เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมแล้วเราได้เกิดขึ้นมาเจอในช่วงที่ยังมีศาสนาอยู่พระพุทธเจ้าสอนว่าจิตนี้มันไม่ตาย ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ไล่แต่หลวงปู่มั่นลงมาบอกจิตมันไม่ตายมันไปเรื่อย เกิดชาตินี้ไปเกิดชาตินั้นแต่ทีนี้สิ่งที่เราโชคดีกิจฉังสัทธรรมัสสวนังเราโชคดียังไงเราถึงได้มาฟังพระธรรมเทศนา ถ้าเราไม่ได้เกิดในช่วงที่มีศาสนาที่มีคำสอนแบบที่หลวงพี่ไปศึกษาจากครูบาอาจารย์จากพระไตรปิฎกมาบอกกล่าวให้พวกเราฟังเราก็จะเหมือนคนไม่มีแผนที่เดินทางเลย หลวงพี่ไปประเทศจีนประเทศญี่ปุ่น ไปอินโดนีเซีย นะสองสามภายในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อมาเห็นคนไทยเนี่ยรู้เลยว่าเราคนไทยนี่โชคดีที่สุดที่มาเจอศาสนาพุทธ เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาเจอพระพุทธศาสนาซึ่งพระเจ้าเขียนแบบแปลนแผนผังให้หมดแล้ว ถ้าเราอยากไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ปลอดภัยป้องกันมีรั้วกันไว้ก่อนเราจะไม่ต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ ไม่ไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเรียกว่าอบายภูมิทั้งสี่รักษาศีลห้าให้ได้ กุศลกรรมบทสิบข้อรักษาให้ได้ นะมีความ กตัญญูกตเวทีกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบุญทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าเราไม่เกิดมาเจอศาสนาพุทธเราไม่รู้เลยนะเราก็ใช้ชีวิตไปตามภาษีภาษาเราไม่รู้ที่ที่ไปเลยไม่รู้ด้วยว่าชาติหน้ามีหรือเปล่า แต่พระพุทธเจ้าบอกครูบาอาจารย์ทุกองค์บอกมีแน่นอน นะจิตดวงนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ถ้าเกิดว่ามันตายแล้วศูนย์หลวงพี่ไม่บวชแน่นอนหลวงพี่จะออกไปมีมีสนุกสนานให้มันมันเลยจะกินเหล้ามันทุกวันเลยจะเอาให้มันสนุกสนานเที่ยวผับเที่ยวบาร์ถ้ามันเกิดว่าเราคิดว่าชาติหน้ามันไม่มีแต่นี่เราเชื่อมันมีมันไม่ได้จบแค่นี้เราทำอะไรไว้ไว้มันมีผลทั้งนั้น ถ้าเราเป็นผู้ไม่มีศีลห้า เกิดเราไปเกิดเป็นสุนัขแบบนายคนเมื่อกี้ เราจะเอาเวลาเวลาไหนไปทำบุญ สุนัขเมื่อกี้มันโชคดีนะ มันยังได้ไปเจอพระปัจเจก โอกาสสร้างบุญมันมีหน่อยนึงนะแต่เราเนี่ยเกิดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่าไปมองถึงสัตว์นรกนะมันมองไม่เห็นเอาแค่สัตว์เดรัจฉานก่อนเกิดไปเกิดเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเห็นไหมเขาใส่รถไปเชือด รถบรรทุกใหญ่ๆอ่ะเราจะทำยังไงอ่ะ อยู่ในกรงขังรถบรรทุกเคยขับรถตามเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะเราจะทำยังไงใครจะมาช่วยเหลือเรารอแต่โดนปาดคออย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีลมหายใจเข้าออกของความเป็นมนุษย์อยู่ นี่แหละครูบาครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าประมาท นะเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้มีความตายรออยู่อย่าไปประมาทเด็กก็ตายได้ไปดูตามโรงพยาบาลดิอายุเท่าเจเจตายเยอะแยะไปหมดเลยไม่จำเป็นต้องแก่ตายเรามักจะชอบคิดว่าเราจะแก่ตาย แต่พุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นพุทธเจ้าบอกเราต้องคิดว่าเราจะตายได้ทุกวินาทีเลยเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ประมาทเนี่ยแหละรู้จักให้ทานบุญสำเร็จด้วยการเสียสละ รู้จักรักษาศีลบุญสำเร็จด้วยการรักษาสำรวมกายวาจาให้อยู่ในขอบเขตศีลห้าข้อนะบุญจากการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาเข้าวัดฟังธรรมอย่างเงี้ยนิดนึงก็ยังดีขอให้ทำนะเพราะมันทำได้อย่างมากเลย นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บุญเหล่านี้ทำได้ในขณะที่มีชีวิตความเป็นมนุษย์ แต่คนทั้งหลายนั้นน้อยที่จะทำได้หลวงพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึ่งในในธรรมบทที่จะต้องแปล ของนักเรียนบาลีประโยคหนึ่งสองมีเรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่องเรื่อง ปฏิปูชิกาคุณครูตุ้ย ปฏิภาษาบาลีแปลว่าผัว แปลว่าเจ้าเจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าธรรมดาเนี่ย แปลว่าผัวด้วย นางนางเรื่องนี้ชื่อเรื่องนางปฏิชื่อเรื่องปฏิปูชิกา คือนางผู้บูชาซึ่งผัว อ่าเป็นยังไงหลวงพี่กำลังจะพูดให้ให้เห็นเรื่องนี้ว่า ชีวิตมันสั้นนิดเดียว เมื่อเทียบกับเทวดาน่ะ นางปฏิปูชิกาเนี่ย ในอดีตชาติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวรรค์ นะนางคนนี้เป็นบริวารของ เทพบุตรองค์หนึ่ง ชื่อว่ามาลาภารีเทพบุตร สามีแกน่ะมีบริวารถ้าจำไม่ผิดห้าน่าจะพันหนึ่ง ห้าร้อยห้าร้อยองค์ห้าร้อยห้าร้อยนางเนี่ยขึ้นไปอยู่บนดอกไม้ทิพย์ อีกห้าร้อยนางอยู่ข้างล่าง ไอ้ห้าร้อยนางข้างบนเนี่ยเด็ดดอกไม้ทิพย์โยนลงมาลองนึกภาพจินตนาการตามหลวงพี่เล่าไอ้ข้างล่างก็รอรับ ดอกไม้ทิพย์บนสวรรค์ ทีนี้รับไปทำไมดอกไม้นี้เอาไปเพื่อไปประดับที่นั่งของสามีตัวเองที่ชื่อว่ามาลาภารีเทพบุตรเนี่ย ปรากฏว่าในขณะที่ เก็บดอกไม้กันอยู่เนี่ยนางคนหนึ่งเนี่ย ตาย นะเรียกว่าจุติ ภาษาบาลีจุติคือตายภาษาไทยเอามาเป็นเกิดกลับหน้ากลับหลังกันหมดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อนางตายไปแล้วนางลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี่ลงมาเกิดเสร็จ นางระลึกชาติได้ ในตำรากล่าวไว้นะว่านางเคยอยู่ตรงสวรรค์ชั้นเนี้ย ทุกครั้งที่นางทำบุญเช่นมาใส่บาตรอย่างเงี้ยนางก็จะกล่าว ระลึกน่าจะออกเสียงแหละว่าขอให้บุญนี้ข้าพเจ้าได้กลับไปเกิดเป็นภรรยาของสามีในสวรรค์ จนพระทั้งหลายเรียกนางคนนี้ว่านางปฏิปูชิกานี่ไงนางผู้บูชาซึ่งผัวนั่นแหละทีนี้ นางมีลูกในโลกนี้หลวงพี่จำไม่ได้ว่าสามหรือสี่คนตายปุ๊บกลับไปที่เดิมจริงๆนะกลับไป ตอนที่ตายลงมาน่ะ ยังอยู่ที่ดอกไม้เก็บตอกเก็บดอกไม้ทิพย์อยู่ มาอยู่ชีวิตในโลกนี้มีลูกตั้งหลายคนกลับไปอีกทีเคลื่อนจากไอ้ตรงต้นไม้น่ะมาตรงที่นั่งสามีละ เนี่ยอยู่ในโลกนี้ไม่รู้กี่ปีนะจนมีลูกสามสี่คนนะคิดดูประมาณเนี้ย สามีก็เลยถามขึ้น เอ้าหายไปไหนมา นี่ลองฟังเรื่องนี้นะเอาเธอหายไปไหนมาอ๋อดิฉันไปเกิดมาค่ะ ดิฉันไปเกิดเฮ้ยไปเกิดอะไร พูดเล่นน่ะจริงๆไปเกิดจริงบอกแล้วไปเกิดที่ไหนก็เลยเล่าให้สามีฟังดิฉันไปเกิดในนั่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 นมีระลึกชาติได้เลยอธิษฐานจะมาเกิดเป็นภรรยาท่านอีกทีนึง นั่นแหละ สามีก็เลยบอกโอ้โห คนในโลกมนุษย์นี่อายุสั้นขนาดนั้นเหรอ นี่ขนาดจากแค่ต้นไม้เลื่อนมาเนี่ยคือไปเกิดมาชาตินึงแล้วอ่ะบอกใช่อายุสั้นมากเลยมนุษย์ในโลกนี้อายุไม่เกินร้อยปีสมัยพุทธกาลนะสมัยนี้เจ็ดสิบห้าอายุเฉลี่ยมันจะลดลงประมาณหนึ่งร้อยปีลดลงปีหนึ่ง ก็พศเนี้ยเจ็ดสิบห้าปีอายุเฉลี่ยมนุษย์ทีนี้บอกสั้นขนาดนั้นเนี่ยมนุษย์ในโลกเนี่ยคงจะรีบทำความดีกันมากเลยนะ นางคนนี้บอกไม่เลย กลับกันหมดเลยคนในโลกมนุษย์ส่วนมากเป็นผู้ประมาท คนทำความดีคนทำบุญน้อย มาลาภาลีเทพบุตรเลยอุทานขึ้นมาบอกโอ้โห คนในโลกมนุษย์นี่ช่างประมาทเสียเหลือเกินทำอย่างกับตัวเองจะมีอายุเป็นอสงไขยเป็นพันปีอะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบเรื่องนี้ให้ฟังในสวรรค์แต่ละชั้น สาม สี่ ห้า ชั้นเนี่ยสวรรค์ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแต่ละชั้นมีความละเอียดของอายุต่างกัน ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้หมดเลยชั้นจาตุมหาราชชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบปีในโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเขา ในดาวดึงส์หนึ่งร้อยปีไล่ไปอย่างเงี้ยลูกจนเป็นหมื่นเป็นแสนปีเลยนี่ละเอียดไปเรื่อย เพราะฉะนั้นทุกภพทุกภูมิในสวรรค์ส่วนมากแล้วไปจากความเป็นมนุษย์มันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบหลวงปู่มั่นบอกเนี่ยเพราะฉะนั้นเรานะอยู่ตรงกลาง โอกาสสร้างความดีเราก็เต็มที่เลยได้ตั้งแต่การให้ทานยันเป็นพระอรหันต์อย่างหลวงปู่มั่น มีพระธาตุยืนยันอย่างนั้นแหละเป็นได้ถึงขนาดหมดกิเลสเลยจากความเป็นมนุษย์ในทางกลับกันทำชั่วก็แบบสุดๆได้เหมือนกัน นะได้ทุกแบบวัวควายอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่จะเรียนมาแปดพรรษาท่านจะพูดให้ได้ยินคำนี้นะบอกวัวควายน่ะเขาไม่ได้สร้างบาปดิ เขากินแต่เหล้าไอ้เขากินแต่หญ้าเขากินแต่หญ้าเรามนุษย์เราเนี่ย บาปกว่าเขาอีกเขามาเสวยผลกรรมเฉยวัวควายเห็นไหมนะสมัยก่อนตอนเด็กๆเรียนโรงเรียนพระไทยอุดมศึกษาถนนวิภาวดีรังสิตพระพยอมกัลยาโนตอนนั้นท่านหนุ่มๆท่านไปสอนเด็กเต็มหอประชุมเลยนะนักเรียน นมนมกับเหล้า สุนัขมันกินอะไรอย่างนั้นท่านนะกินนมครับเราอยู่อนุบาลนะนั่นแหละใครกินเหล้าน่ะแย่กว่าสุนัขอีกเนี่ยยังจำไม่เคยลืมเลยตอนเด็กๆไปไปนั่งอยู่ในหอประชุมนั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะฝากคติข้อคิดวันนี้นะสั้นๆเป็นเรื่องเป็นนิทานเพราะว่าน้องๆมาถ้าไปเล่าจริงจังเดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องนั่นแหละนะเล่าเป็นนิทานธรรมบทอย่างเงี้ยนะเอาไปคิดพิจารณานะ หลวงพี่หลวงพี่จะบอกอีกเรื่องสุดท้ายว่า แม้เราจะไม่เห็นว่าชาติหน้ามีหรือเปล่า แม้เราจะไม่เห็นหรอกนรกสวรรค์มีเปล่าเรื่องโม้เปล่าวะมันก็เป็นไปได้นี่มันไม่เห็นนะพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้ให้เชื่อทันทีเนี่ยแต่ว่าถ้าคนมีปัญญาไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เราตอบไม่ได้หรอกว่าหลังจากจิตดวงนี้มันออกจากร่างอ่ะเราต้องตายแน่นอนอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เราจะไปไหน ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือถ้าเกิดว่าชาติหน้ามีจริงแล้วการรักษาศีลห้าให้มั่นคงการทำความดีสร้างบุญกุศลมีจริง ปลอดภัยไว้ก่อนถ้าไม่ทำอะไรเลยนะเจเจบอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกศีลห้าเดี๋ยวกูจะกินเหล้าทุกวันเลยเดี๋ยวกูจะมีกิ๊กให้มันแปดคนเลยสมมุตินะเออจะโกหกแม่ให้มันสนุกสนานหลอกเงินแม่โกหกแหลกลานปรากฏว่าพอจิตออกจากร่างปุ๊บ โอ้โห รออยู่ทำไงอ่ะนรกแปดขุมอย่างเงี้ย รออยู่ขุมใหญ่เงี้ยเนี่ยคนไม่ประมาทก็ต้องเผื่อไว้ก่อนเฮ้ยเกิดหลวงพี่บอกมันมีจริงทำไงวะเวลาจิตออกจากร่างมันมันปฏิเสธไม่ได้ต้องตายอ่ะใครจะเชื่อชาติหน้าชาตินี้ไม่เชื่อก็ช่างแต่คุณปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องตาย วันที่คุณตายออกจากร่างเนี่ยนั่นแหละวันนั้นแหละคุณจะเจอของจริงเพราะฉะนั้นหลวงพี่ฝากข้อคิดให้น้องๆให้ คุณครูตุ้ยน้าไก่แล้วก็พวกเราทั้งหลายเอาไปเป็นคติข้อคิดสักนิดหนึ่งก็ดีนะพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะขอให้ไปสำเนียกสักหน่อยนึง นั่นแหละนะให้เกิดประโยชน์เอาไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ทั้งชาติปัจจุบันและสัมปรายภพสืบต่อไปแล้วก็ขอ อนุโมทนาในความตั้งใจของโยมน้าไก่นะแล้วก็คุณครูตุ้ยแล้วก็ โยมทุกๆท่านที่มาจากอุดรแล้วก็ญาติโยมทุกๆท่านพวกเรานะที่เอาข้าวปลาอาหารมาถวายหมู่คณะพระสงฆ์ในวันนี้ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพละอีกทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดก็ตามซึ่งเป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ